ของเราถูกโจมตี
ป้อมในของเราถูกโจมตี แทงให้แบบ เฮ้ย นี่มันตาย แล้วเราไปฆ่า carry มันได้ยังไงวะเนี่ย ไม่เอาทาร่าสิเฮ้ยเอา ตัวนี้ ทาร่าปล่อยมัน เคลียร์ creep แบบ ไม่สนใจ ไม่อยู่ในสายตา <laughs> อ้าว อ้าว ขอ พี่มา แล้วเนี่ยต้องมีเกาะไฟก็เพราะอย่างนี้แหละ
ลุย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 
มันนวลเนียจริงๆนวลเนียไม่งั้น ฝากทีเพื่อนๆผมลากก้อย สามเหลี่ยมมันก็มีเกาะเหมือนกันแต่เพื่อนว่าไอ้โอเมก้ามันจะแอบทำไมวะ เอาสวยสิครับ สวยสิครับขอหน่อยขอลอง
You are on the red team. เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
เกมนี้รวยแน่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกมนี้รวยแน่
ซานิดเราโล่เด็กมาก เล่นครั้งแรกแน่เลย
Yuck! How does the Alloy Company not have a robot that makes coffee well?
โอเมก้าโรม ศัตรูยังไม่ตีบัฟแดง
อุ้ยแถวถูกด้วยนะเนี่ย
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะ โอ้ยยูเป็นฟิกเลยว่ะ อ้าวเอลสูได้ ซะงั้น
Burn baby burn ไม่
โป๊ะโป๊ะ
เกมเราเจอกันเป็นร้อย
I built the Alloy Company. I turned it into a technological empire.
มาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โห
เรายืนโซนให้
ยิ่ง
carry หน่อยนะเพราะว่าเมื่อกี้เรายืนแบบ ให้เปิด map
ไม่ไม่ต้องป้อมแตกเมด
ดูว่าป่ามาเปล่า
ก็เมดเลย
กำลังไป
ทำไม
Acceleration online.
กูก็ต้องใช้เหมือนกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกมนี้มันตัวหนา2ตัว เลยว่ะทาร่า
Offensive and defensive systems activated.
กับโอเมก้า มอซอสจะสู้ไหวไหม
Dragon and Slayer have appeared.
พาเราไม่อยู่ น่าจะต้องปล่อย
I am set
Slayer has been
เฮ้ยเราได้ Slayer โอเค
Has been defeated.
แลกปั๊บกัน
อยู่ในโลกที่จุดๆๆไอ้ไม่ออก
Sword Rush!
First blood!
Offensive and defensive systems.
You have defeated an enemy!
ได้
ซาต้าเอสดิมเมอร์ skin สวยมาก
ใช้ได้มันไม่ นะ
ออกโล่ไปเลยจ้ามีซาต้านะ
เราตอนนี้
ถ้าตัว CC ไม่เยอะก็ออกโล่ไป ของ support
This is the power of technology.
กดตอนซาต้าบินใส่ carry เราอะ ไม่ตาย ไม่น่าตาย ถ้าได้โล่ไป
Acceleration online.
ยืนแก้แท็บแบบเนียนๆนะ
โอ้ยแล้วมันรอเลงเราแล้วนะ มันนี้เรารู้สึกว่าแบบร้านเงินไม่ได้เลย
โอ้กิ้งสวย
ไม่
อืม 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 มันตัวระยะ2ว่ะ เอลโซกับยุ้ย
ปวดมากตอนเนี้ย
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
ไม่ใช่
นั่นไง
Ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
สนิทเรามาแล้วเพิ่งเคยเห็นเลย <laughs> ซาต้าเอสดิมเมอร์
How does the Alloy Company not have a robot that
น้ำ
รอคีปให้
makes coffee well?
นิดเดียว
เมด ไม่งั้นเมดจนเล่นยาก
ตอนนี้ตายไป200แล้ว
Sword Ring!
มันมา3เราต้องเคลียร์คีป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค ได้โล่แล้วด้วย
Sword Rush!
แทงจนได้โล่ ปึ๊บ
โดนได้
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
skill ultimate
กลาง
ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
ไปกันต่อไหมล่ะ
ขอโทษด้วย
ซาต้าไปไหนแล้ว รอแครี่ด้วยเก็บตังค์
Offensive and defensive systems activated.
เก็บตังค์พร้อมๆกัน
Resistance Army? They're nothing more than a mob.
เมื่อกี้ถ้าตีกลางอาจจะแตกนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โป๊ะ
โอ้ย
ไบโอเราเจ็บ
ไม่ทัน ไม่มาเดี๋ยว เมด
โล่ละจ้า
ไม่ไหว
หนีไป
Ally has been defeated.
หนีไป
An ally has been defeated.
เรียบร้อย รอแครี่มาถ้าไม่ได้ก็ปล่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่าไปตาย
Been destroyed.
เขาเรียกว่าอะไรนะอย่าไปตายเพิ่ม
มาแล้ว
I built the Alloy Company. I turned it into a technological empire.
เลือดครึ่งหลอดไม่เสี่ยงเดินแม่น้ำเลยว่ะเดินปกติ
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
เก็บฮิวซะหน่อย
An enemy has been defeated.
โอ้ไวโอเราไปฆ่าตรงไหนวะเนี่ย solo queue ไม่ธรรมดา ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้
Slayer has been defeated.
ไม่ธรรมดา
Dragon has been defeated.
ใครฟิก
ปิดเลยเหรอ
โอเมก้าก็ตายได้นะ
Enemy has been defeated.
Acceleration online.
ลุยเลย โอเมก้ากระทาล่าก็ตายได้นะ แคปข้างบน มันคงไม่ยิงเราว่าแหละ
อืม
สวย
An enemy has been defeated.
เอามัน
มุราทำดี สกินสวยด้วย สับได้อีกรอบหนึ่งแล้วมั้ง
Yeah. How does the Alloy Company not have a robot?
เราเจ็บหนัก นั่นไงว่าแล้วสับได้อีกรอบหนึ่ง เดินให้แครี่หน่อยตามนั้น
Your team has destroyed
เกาะสะท้อนมาแล้ว เดี๋ยวนี้ออกเกาะสะท้อนชิ้นแรกตลอดเลยนะ
An ally has been
เซตไอเทมใหม่
ที่กลางเป็น ล่างแตกไปไหน กับเลน ก็จะมา
เอากลางก่อนแหละ
Your team has destroyed a tower.
This is the power of technology.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ยพิกซี่ถอยไป ถ้าไม่ใช่มอทอสนี่รับมือเอลซูยากนะ
Acceleration online.
เนี่ยดาว แค่ตีคนเดียวไม่มีเพลง
Sword Rush!
ในเกม
แล้วก็มีโป๊กว่ะ มูลาดเรา ใช้ได้ ฮิมันเข้าไม่ได้ไม่มีตัวตามนะ ตอดเลือดไปก่อน โอ้โห โลลีว่ะ
ที่
Onslaught.
เราที่ต้องมาก
สวยแครี่เราไม่ตายด้วย
ใส่ไม่สดเลย
I built the Alloy Company. I turned it into
มีเพื่อนบวก
An ally has been defeated.
มีเพื่อนบวกขอเมดสักตัวหนึ่งไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ยืนตรงกลาง
อย่าทำหนูไม่น่ารอด ลาก่อยพี่น้อง
Ultimate.
ตายก็
ได้ไหม
นะ
พ่ออย่า นั่นไง รอดไหม โป๊ะ เรียบร้อย
Enemy onslaught.
มาดิยิงมาดิ อุ้ย
โอ้ยครึ่งหลอด
แรงนะเนี่ยไวโอแรงนะเนี่ย
ปล่อย
ไอ้สองตัวนี้ก็ต้องตายแล้ว โล่โอ้โหไม่มีโล่อะ
An enemy has been defeated.
สวยยกสวย เรียบร้อยเฮ้ยโอ้เราดูอ่ะ
ว่าอยู่แล้ว ไอ้นี่มันเล่นฟินอย่างนี้นี่ ปกติเล่นแต่มันตี เล่นเมดมันเจ็บ
Resistance army.
ยืนโดนลุยว่าย
They're nothing more than a mob.
ให้มัน สวยจ้ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วยถอย
ยุ้ยมาน่าจะไม่ไหวโอ้โหโดนเมื่อกี้นะ เกือบนอนนะ เรายืน เรียกว่าอะไรดี ยืนมองแล้วกัน ยืนเมืองทาง ศัตรูให้เพื่อนรู้ตำแหน่ง
เป็นภาษาเมอร์ผัดเมอร์
น่าจะเข้าใจง่ายกว่า ยืนกดดันเลนกลาง
ถอย
ถอยเลยจ้า ถอยเลยจ้าเพื่อเราตี ดาร์กอยู่ โอเค
ที่เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บมากกลับบ้าน แล้วมีคนนึงละ
ยืนโซนสูงไว้
เหลือแค่ทาร่า เหลือแค่ทาร่ากับ
มันปิดเราไม่ได้เนี่ยจะว่าไป
อะไร ตัวมาตายอีกแล้ว
Acceleration
มันปิดเราไม่ได้เราโซนได้อยู่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ตาย
skill ultimate ยังไม่
โอ้ยวิ่งก่อน
โอ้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 ล่อไปแล้ว
Defeated. An enemy has been defeated.
แทงสองสยองขวัญ
ติดเลยนะเมื่อกี้
โดนยิงอ่ะ
ยังไม่
อย่า
ต้านี่ยิง
โดนเต็มเมื่อกี้ตายอ่ะ
The Alloy Company is waiting for me.
เลือดก่อนนะจ๊ะ
ไปเลยไม่อยากยิงทาร่าเลยดูแทง
โป๊ะ โป๊ะ
This is the power of technology.
อ้าว แย่แล้วคันนี้เราตาย
เล่นเยอะเกินแล้ว
Offensive and defensive systems
ทาต้าอันตีแล้ว ไม่น่าได้ว่ะ ตัวทำไมเราตายไปแล้วอะ
An ally has been defeated.
เสียดาร์กปะเนี่ย ตอนนี้ยังป่าอยู่
เคลียร์ creep เลนมังกร
ทำเลนก่อนไหม
And money are the
เคลียร์ creep เลน Dark ที
เสียดาร์กแน่เลยแย่งมาไม่ได้ว่ะทาต้ามันเอามาร์กไปได้ไงวะ
ต้านี่ อยู่มากเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
รับยาวเลยงี้
Your tower has been destroyed.
จนกว่าไอ้ หมาม่วงมันจะตาย3เวฟอะ
Acceleration online.
เฮ้ยรถเยอะจัง
Resistance Army? They're nothing more than a mob.
หมาม่วง 3ตัว3เวฟอะ บุกไม่ขึ้นเลย
Sword Rush!
โอ้ยมันยิงป้อมอ่ะมันยิงป้อมแรงจริงๆอยากให้มันยิงเรา อย่าเพิ่งบวกกัน
I built the Alloy Company. I turned it into a technological empire.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้เกือบตาย ตอนแรก
Acceleration online!
หมาม่วงมอทอสแทงไหวอยู่นะให้เพื่อนมี damage ยิง
เลือดของฉันเหลือน้อย
Sword Rush! Shadow
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โล่ไปแล้ว
Acceleration
เติมเลือดก่อน
An enemy has been defeated.
เคลียร์เว็บหมาม่วงสวยอยู่
ช่วยดู
ทีมเรา
ไวโอเลต
Yeah.
ไม่ได้
How does the Alloy Company not have a robot?
ผีผามเคลียร์มากมันบุกไม่ได้วะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เคลียร์แท็บยืนเคลียร์แท็บแบบเนียน
โล
ๆมันตอดก็ให้ตอดไปลงมาแล้ว
Has been defeated.
เม็ดมันตาย ซาต้ามันล้มนะ <laughs> อ้าว ฟิกเหรอกลัวเหรอ ทาร่าปล่อยมัน ไม่กล้าก็ปล่อยมัน โป๊ะ
This is the power of technology.
เรามีโล่อยู่ซาต้าบินไม่ตายหรอกเลทเกมแล้วเฮ้ย
ที่ยิงโดนอยู่
จะโดนยิงแล้วจะตาย
เรซซิ่งกันเนี่ยแบบเนี้ย
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
เราทำอะไรทาร่าไม่ได้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้
Acceleration online!
อันนี้ก็ยิงจัง มันเอาวะ
Shadow Great Sword!
เราให้แล้วนะจ๊ะ
Offensive and defensive systems activated.
เอ้ย
ถอย
เมื่อกี้ใครเลเจนวะทาร่าเหรอ
ก็ไม่ตายโอ้ผมกันดีมากเลย
ว่าจะเอาสักตัวหนึ่งอะ กันไหวปะเนี่ยเพื่อนเรา กันไว้บ้านหน่อยกันบ้านให้หน่อย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อีก30 วิเนี่ย โอเค ไม่ตายว่ะ โอ้ยโอทำดีนะนี่
ผมไม่ตายอยู่
ถอย
โกโดนยิงใช่ไหมเมื่อกี้
Please die รีบกดตายเถอะ
Please die.
Resistance Army.
ขอโทษนะ
ระวังด้วย
โซนก่อนโซนก่อนใจเย็นๆพี่น้อง
ระวังด้วย
Acceleration online.
เคลียร์หมาม่วงอีกแล้วเสียก๊อตตัวที่สอง
ถอย
โอ้ โอ้ อย่างนี้ไม่น่าดีว่ะ
Enemy legendary.
ซานิสช่วยหนูด้วย ซานิสช่วยหนูด้วย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Acceleration online. This is the power of technology.
ตัวหนาทั้งนั้นเลย อย่า เสียวอ่ะเมื่อกี้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ป้อมในของเราถูกโจมตี แทงให้แบบ
Tower has been destroyed.
เฮ้ย แครี่มันตาย
Defeated an enemy.
แล้วเราไปฆ่าแครี่มันได้ยังไงวะเนี่ย
กำลังรอเกิด
Your team has destroyed a tower.
Technology, power, and money. Shadow Great Sword!
ไม่เอาทาร่าสิเฮ้ยเอา ตัวนี้
You have defeated an enemy.
ทาร่าปล่อยมัน เคลียร์คีปแบบ ไม่สนใจ ไม่อยู่ในสายตา <laughs> เราก็ทำอะไรมันไม่ได้นะทาร่า มันแรงกว่าเราอีกนะมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ skill มัน โซนก่อนโซนก่อน โอ้โหเคลียร์โคตรยากอะหมาม่วงสองตัวให้กิกซี่เคลียร์ โป๊ะ
I built the Alloy Company. I turned it into a technological
หนีไป มันยังมีโล่อยู่
อยากได้ยินไม่ได้เลยนะช่วยยิงตัวตัดขอเกือบตาย
โป๊ะ หนีไป
ในกากา
This is the power of technology.
อะไรกันครับเนี่ย อ้าว ทาต้ามัน ยอมถ้าเธอมันไม่ค่อยแบบ ในเกมทาต้าเล่นยาก เฮ้ยเมื่อกี้มันยืนฟิกเหรอ ไม่ยอมอีกเหรอ ไม่ยอมอีกเหรอเฮ้ยโอ้โหทางนี้เรา
An enemy has been
ไปฆ่าทาร่าตรงไหนวะ
ยังไม่พร้อม
อ้าว อ้าว ขอ พี่มา แล้วเนี่ยต้องมีเกาะไฟก็เพราะอย่างนี้แหละ
ลุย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 
มันนวลเนียจริงๆนวลเนียไม่งั้น ฝากทีเพื่อนๆผมลากก้อย
The Alloy Company is
An enemy has been defeated.
โอ้ย เพื่อนเราตามดิ
อืม
เกี่ยวเคลียร์เวฟกลางแล้วไป Dark Slayer
Defensive systems activated.
ไม่ทันไม่ทัน
อย่า
มีเดียว
อีกช็อตหนึ่งตายนะ ไป Dark Slayer เหอะพี่น้อง เมื่อกี้ล่อตีนให้ อ้าว God Slayer ตัวที่3เป็นของเราเลือดแล้วบุกทีเดียว ปึ่ม วาร์ปยังกับไอออนแมน บุกทีเดียว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ออก
Alloy Company not have a robot?
โอดินริว ไป โคตรมหาเทพแทงถ้าเป็น ลมสามเหลี่ยมอะจะโหดมาก แต่มันมี ซาต้าเราต้องช่วยเพื่อนด้วยนะ
ขอ
แต่สามเหลี่ยมมันก็มีเกาะเหมือนกันแต่เพื่อนว่าไอ้โอเมก้ามันจะแอบทำไมวะ เอาสวยสิครับ สวยสิครับ ขอหน่อยขอลองหน่อย สวยสิครับน้อง เกมเปลี่ยนเลยได้ dark
ไม่บิน
ปึ๊บ โจมตีบ้านศัตรูเลย โจมตีบ้านศัตรูเลยโอ้โห แรงจัด ได้ dark ตัวเดียวเสียไป2ตัวไม่ใช่ dark god
คือ
ยุ้ยมันแรงอะ
แต่ไฟสุดท้ายใส่จริงไฟสุดท้ายเหมือนแบบ
รับ damage ไป
สบายอ่ะเหมือนเกมชิลอ่ะแบบ
7-8 แสนมั้งเนี่ยเกมนี้
ไฟก่อนหน้านั้นก็คือทุลักทุเลมาก
MVP จ้า แท้ง 2
ยิงตัวข้างหลังไม่ได้ทาร่าโอเมก้ามาดัก
ไวโอเรา เล่นยาก
Developing prosthetics is the direction of human progress.
แท้ง2 โคตรเท่อะมอทอส เมื่อไหร่ก็เล่นดีนะ ว่าทาร่ามัน MVP มัน legend รับ damage ไป 470,000